สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ เย็นแล้วนะ เดี๋ยวดูน้องสายนะครับลงทุนพิเศษน้องเพื่อนเนาะ มาขออะไรไม่รู้นะน่ะ ไปไปกินหญ้าไป เออเล่นอย่างเดียวเลยแต่ลงทุนนี่ มันน่าจะกินอิ่มแล้วนะดูดิตัวอ้วนกลมแล้วนะ เนี่ยคุณแม่ก็ตัวเริ่มอ้วนแล้วนะผมว่า นี่จะกัดให้มันกินเนาะ มันต้องบกให้มันกินพวกนี้ให้หมดก่อนเราค่อยปล่อยนะครับ งั้นมันจะแบบ ท้องมันจะอันนั้นกว่าเนาะมันจะอิ่มกว่า เราจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ มา มานั่งกันดูเนาะนี่ น้องทราย นี่ ไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยเลยเฮ้ยไหวไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวพาไปดูน้าๆนะเนี่ยน้ำเหมยนะครับ อาหารอันนี้นะเดี๋ยวน้ำโบอี้อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่มมาให้มาสองมัดนะน้อยเกิน ไม่กล้ามาเอาด้วยเนาะ อีกตัวก็เดียวนะ จะวิ่งอะจะวิ่งอะ ไปเก็บตัวมันเนี่ยมันจะวิ่งเลยนะ ไม่ไหวเลยสมองมันดีมาก นกฝรั่งออกเมื่อไหร่แล้วมันวิ่งเมื่อนั้นละ แม่นะอิ่มแล้วนะดู ท้องก็เริ่มท้อง ท้องเริ่มใหญ่แล้วนะ ให้กินโบอี้ดีกว่าเนาะ อืม นี่มาเก็บได้นะครับ นี่ ฉลาดฉลาด ฉลาดทุกตัวเลย เดี๋ยว เพื่อนๆคนไหนก็ ติดตามน้องใส่ก็ เข้ามาติดตามได้นะครับ ตามได้ ดู ได้เป็นเลื่อยไปเท่เลย นี่ดูเลย เปื้อนหมดเลย มีคนยังเต็นหลังอยู่นะครับนี่ยังไม่ทำปูนทาแป้งอะ ไม่ทา เออดินเนาะ มีเหมยทาแล้ว ใส่ก็ทาแล้วนะโบอี้ก็ทาแล้ว เดี๋ยวแม่บาตัวเดียวนี่มันขี้เกียจอะไม่ไม่ทา เออ เดี๋ยวให้ดูน้องทรายกินหญ้ากันไป นี่ไปเก็บหนึ่งอัง เนาะเนาะอย่าแม่เนาะอย่าเนาะ เมนูมันจะตีนะ อย่าเลย อย่าเออ ก็รู้เรื่องเออ ไม่ด่าตลอด นี่ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอในคลิปต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย